มหาประทีปปัญญา เล่มที่หนึ่ง ประทีปแห่งดวงดาว ตอน ผู้ตื่นในจินตา หยาดหิมะ เริ่มโปรยปลายลงมา ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนวาน ถึงรุ่งสาง ก็ยังปรากฏละอองสีขาว พร่างพรมลงมาไม่ขาดสาย ทำให้ทั่วทั้งอาราม ล้วนถูกเกล็ดหิมะปกคลุม จนแลดูขาวสะอ้าน หลิวซิงกับติงเซิน กลับจากเมืองซาอาน มาได้เกือบสัปดาห์หนึ่ง ขณะที่เรื่องเล่า ที่ชานเมืองซาอาน ถูกโยงไปถึงอาจารย์หลินคง ผู้ทรงคุณวิเศษ บวกกับคำประกาศ ของพระเถรธรรมบาล จึงทำให้ชีวิต ของเณรน้อยทั้งสอง ค่อยคืนสู่ความสงบ วันนี้ทั้งสอง ถึงเวรทำความสะอาดหอคัมภีร์ พอมาถึง ก็พบเณรน้อยรุ่นเดียวกัน รูปร่างผอมแต่ไม่สูงมาก ยืนรออยู่ที่ประตูทางเข้า พวกเจ้ามาสายไปครึ่งชั่วยาม เณรคนนั้นว่ากล่าวไปทันที ข้าบอกเจ้าแล้ว ให้เดินเร็วหน่อยไม่เชื่อ ทำให้ท่านหมิงซิน โกรธจนได้ หลิวซิงทำเป็นตัดพ้อ ใครบอกท่านหมิงซินโกรธ คนใจเย็นเช่นท่าน แม้แต่หิมะยังต้องคารวะ ติงเซินทำเป็นเอ่ยชม หมิงซินคล้ายจะเท่าทัน เลิกเล่นละครได้แล้ว รีบเข้าไปช่วยข้า ทำความสะอาดหอคัมภีร์ เร็วเข้า หมิงซินตัดบท ก่อนจะเดินนำเข้าไป แล้วทั้งหมด ก็เริ่มลงมือทำงานกันหมิงซินหันไปจัดม้วนคัมภีร์ต่อ เขาทำไปบ่นไป พวกที่เอาคัมภีร์ไปอ่าน ล้วนไม่รับผิดชอบ วางทิ้งมั่วไปหมด ต้องให้ข้า คอยจัดแจงดูแลไม่ว่างเว้น พอดีหลิวซิงปัดกวาดเข้ามาใกล้ เฮ้อ เจ้าหนังสือเอ่ย เป็นคนอ่านเจ้า หรือเจ้าอ่านคนกันแน่ หลิวซิงได้ยิน จึงแกล้งเปรยขึ้นหมิงซินหันไปทันที ข้าไม่รู้หรอก ว่าใครอ่านใคร แต่ที่รู้ ต้องไม่ใช่เจ้าอย่างแน่นอน เพราะเจ้าอ่านหนังสือไม่ออกหมิงซินสวนไปทันควัน เจ้ากล่าวเกินไปแล้ว แม้หลิวซิงไม่รู้หนังสือ แต่ความเข้าใจ ในหลักธรรมของเขา ก็ไม่เป็นสองรองใคร ติงเซินช่วยเถียงแทน อย่าหาว่าข้า บังอาจสอนสั่งเลย ผู้รู้ธรรมไม่อวดอ้าง ผู้อวดอ้างไม่รู้ธรรม คืนที่เจ้าประลอง กับท่านอาจารย์ ข้าก็อยู่ร่วมด้วย และแม้ว่า ธรรมที่พวกเจ้า สาธยายออกมา จะฟังดูลึกซึ้ง แต่ก็ไม่มีหลักฐานอ้างอิง ด้วยเหตุนี้กระมัง ตัวแทนพระเถรธรรมบาล จึงสรุปว่า พวกเจ้ารู้ธรรม เพียงพื้นฐานเท่านั้นหมิงซินโต้ไป ติงเซินจะเถียงต่อ แต่หลิวซิงห้ามไว้ ที่ข้าถาม เพราะต้องการบอกว่า เจ้าสมควรภูมิใจ ที่ยังมีคนนำหนังสือ ในหอคัมภีร์ไปอ่าน เพราะหนังสือจะมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อมีคนหยิบอ่าน ยิ่งทำความเข้าใจความรู้ที่ถูกบันทึกไว้ได้ ก็จะยิ่งทรงคุณค่า แต่หากไม่เคยผ่านตาผู้ใด แม้จะเป็นคัมภีร์ สุดวิเศษเพียงไหน ก็ย่อมไม่ต่างจาก เศษกระดาษเปื้อนหมึก ที่ไร้ประโยชน์ หลิวซิงค่อยให้คำอธิบาย ที่เจ้ากล่าวมา ก็มีเหตุผล เอาเป็นว่า ข้าก็ต้องขออภัย ที่วู่วามว่ากล่าวเจ้า สิ่งที่เจ้ากล่าว ในประโยคแรก ข้าพอเข้าใจ ส่วนประโยคหลัง ที่ว่าหนังสืออ่านคน จะหมายความว่าอย่างไรหมิงซินย้อนถามไปอีก เมื่อคนหยิบหนังสือ ประเภทใดไปอ่าน ก็ย่อมจะบ่งบอกถึงอุปนิสัย หรือความชอบของคนผู้นั้นได้ นี่จึงเรียกว่า หนังสืออ่านคน หลิวซิงชี้ถึงเหตุผลของตนหมิงซินเริ่มสนใจ เขาช่วยเสริมต่อ ถ้าเช่นนั้น เราก็สามารถบอกถึง ระดับภูมิธรรมของผู้คน ว่าบรรลุธรรมขั้นใด จากความเข้าใจ ในคัมภีร์พระธรรม ที่พวกเขาอ่าน หากจะดูเพียงภูมิธรรม ของปุถุชนในจินตา ก็พอจะใช้ประมาณได้ แต่ไม่อาจตรวจสอบอริยชน ผู้ตื่นแล้วจากห้วงจินตาทั้งหลาย เพราะมีแต่อริยะเท่านั้น จึงจะรู้ถึง ความเป็นอริยะด้วยกัน หลิวซิงให้เหตุผลต่อ พูดถึงเรื่องอริยะ ข้ายังมีข้อกังขา ที่ยังไม่ชัดแจ้ง ในเรื่องที่ว่าไว้ในพระสูตร เกี่ยวกับการบรรลุธรรม ที่กล่าวว่า อริยชนทั้งหลาย ย่อมเที่ยงแท้ต่อสามัญ ทั้งที่อริยชนเบื้องต้น ยังใช้ชีวิตเหมือนปุถุชน แล้วจะเที่ยงแท้ได้อย่างไรหมิงซิงเอ่ยถามต่อ ติงเซินขยับเข้ามาใกล้ ท่านคณาจารย์มาหรือยัง เหตุใดข้าสัมผัสไม่ได้เลย ท่านคณาจารย์ อยู่ทุกคนทุกแห่ง ไม่มีที่มาที่ไป เจ้าลองระลึกถึง สภาวะที่เคยสัมผัสถึงนิมิต แห่งเมธายานโปรดสัตว์ เมื่อครั้งที่อยู่ ชานเมืองซาอานอีกที หลิวซิงกระซิบตอบไป ติงเซินก็ลองทำตาม ไม่นานภาพองค์ท่าน ก็ค่อยปรากฏชัดขึ้น พร้อมข่าวสารมากมาย อริยชน ผู้สำเร็จวิมุตติธรรมแล้ว จิตย่อมเข้าสู่สัจจา และแม้ยังปรากฏอยู่ในจินตา ก็ประดุจดังต้นไม้ใหญ่ ที่รากเหง้าแห้งตายไปแล้ว คงเหลือเพียงกิ่งก้านยืนต้น ที่รอวันเน่าเปื่อยผุพัง ไปในไม่ช้า โดยอริยชนขั้นที่หนึ่ง ก็ประดุจดังไม้ยืนต้น ที่ใบเริ่มแห้ง และปลิดปลงร่วงโรย ส่วนอริยชนขั้นที่สอง ก็เหมือนไม้ยืนต้น ที่เหลือเพียงกิ่งก้านไร้ใบ ขณะที่อริยชนขั้นที่สาม จะเหมือนกับตอไม้ผุๆที่กำลังเสื่อมสลายอย่างรวดเร็ว และสุดท้ายอริยชนขั้นที่สี่ ก็ไม่เหลือ แม้เศษของซากไม้ใดๆอยู่อีก นี่จึงเรียกว่า มีความเที่ยงแท้ ต่อการดับสนิทสิ้นจากจินตา อย่างแท้จริง ไม่มีการหวนคืนสู่ จินตาวิสัยตลอดไป ติงเซินเป็นคนอธิบายหมิงซินฟังแล้ว ยังไม่หายสงสัย หากเปรียบอริยชน ระดับสุดท้าย เป็นสภาพ ที่ไม่เหลือเศษไม้ใดๆแล้วที่ปรากฏอยู่ในพระสูตร จะอธิบายว่าอย่างไร เพราะท่านเหล่านั้น ก็ยังคงรูปกายให้เห็น อยู่ในจินตาหมิงซินสอบถามข้อข้องใจ ที่บอกว่าเหมือนไม้ใหญ่ ที่กำลังแห้งตายนั้น หมายถึงภพชาติ ของอริยชนเหล่านั้น ที่ลดน้อยถอยลงตามลำดับ และมีแต่จะสิ้นสุดยุติ ไม่มีการหวนกลับ มาเกิดในจินตาอีก หลิวซิงต้องช่วยขยายความหมิงซินก็พยักหน้ารับ พอดีมีเสียงของใต้ซือฟาถู เดินเข้ามาใกล้ วันนี้อากาศหนาวเย็นจริงๆ ฟาถูพึมพำ ขณะก้าวขึ้นมาบนหอ ท่านอาจารย์ คงมาเพื่อหยิบยืมคัมภีร์ พวกเราลองแอบดูว่า ท่านเลือกอ่านพระสูตรบทใด เพื่อจะคาดเดา ภูมิธรรมของท่านได้ ติงเซินเกิดความคิดใหม่ ทั้งหมดจึงพากันไปแอบ ที่ด้านหลังของชั้นหนังสือ เอ ทำไมไม่มีใครอยู่ แม้แต่เจ้าหมิงซิน เช่นนี้ ก็นับเป็นโอกาสอันดี ฟาถูกล่าว ขณะหันมองทั่วห้อง จนเริ่มมั่นใจ จึงเดินมาเลือกดูที่ชั้นวาง เห็นเขาหยิบ ม้วนคัมภีร์ไม้ไผ่ไปหลายอัน โห อาจารย์ต้องทรงภูมิธรรม อันยิ่งเป็นแน่ คัมภีร์ที่ท่านเลือก ล้วนเป็นหลักธรรมชั้นสูงทั้งสิ้นหมิงซินเปรยขึ้นเบาๆ แต่ข้าว่า ชักไม่ชอบมาพากลซะแล้ว หลิวซิงเปรยขึ้น ได้เชื้อไฟมากขณะนี้ คงพอช่วยคลายหนาว ได้หลายวันทีเดียว ฟาถูกล่าวแล้ว ก็หอบคัมภีร์ทั้งหมด จะก้าวเดินออกไป พอได้ยิน ทั้งหมิงซินและติงเซิน ก็รีบวิ่งไปสกัดหน้าฟาถูไว้ ทำเอาม้วนไม้ไผ่ ตกเกลื่อนพื้น อาจารย์จะบ้าหรือ คัมภีร์สูงค่าเหล่านี้ จะเอาไปทำเชื้อไฟ แก้หนาวได้อย่างไรกันหมิงซินโวยวายเสียงลั่น ขณะก้มเก็บม้วนคัมภีร์ พวกเจ้า จะเก็บเอาไว้ทำไม ม้วนหนังสือพวกนี้ แท้จริง ก็เป็นเพียงไม้ไผ่ ที่เปื้อนหมึกเท่านั้น ไม่สามารถช่วยให้ใคร บรรลุธรรมได้หรอก ฟาถูตอบกลับ ก่อนจะปลายตามาทางหลิวซิง ดูอย่างเจ้าหลิวซิง แม้จะอ่านหนังสือ ไม่ออกสักตัว ยังสาธยายธรรมได้มากมาย ฟาถู รีบยกเอาหลิวซิงเป็นตัวอย่าง อ้าว ไงมาลงที่ข้าได้ ท่านอาจารย์กล่าวผิดแล้ว แม้ข้าจะถ่ายทอดทำได้ แต่หาเข้าใจไม่ หลิวซิงโต้ไป ฟาทูหันมาทำตาดุใส่ ข้าไม่ปฏิเสธ สิ่งที่ท่านอาจารย์พูด เป็นเพราะพวกท่าน บรรลุธรรมชั้นสูงแล้ว จึงไม่ต้องอาศัยคัมภีร์ใด แต่คนที่ยังไม่สามารถ เข้าถึงธรรมได้ ยังมีอีกมาก และม้วนหนังสือเหล่านี้ จะช่วยจุดประกายให้พวกเขา เป็นเหมือนแผนที่ชี้นำทาง ให้พวกเขาพบเห็น ทางหลุดพ้นในเบื้องหน้า ติงเซินช่วยหาเหตุผลมาโต้แย้ง เจ้าพูดถูก หนังสือนี้ จะช่วยจุดประกายให้ผู้คน และข้าก็กำลังจะเอามัน ไปจุดให้ตัวข้าเองไง ฟาถูเห็นด้วยหมิงซินโวยกลับทันที จุดประกาย ไม่ใช่จุดไฟสักหน่อย ท่านอาจารย์มั่วใหญ่แล้ว ยังไงข้าก็ไม่ยอม ให้ท่านทำเช่นนั้น กับคัมภีร์สูงค่าเหล่านี้ ว่าแต่เจ้า เอาอะไรมาวัด ความสูงต่ำของคัมภีร์พวกนี้ ฟาถูจึงหันไปตั้งคำถาม หลิวซิงพลันก้าวเข้ามา พร้อมไม้ขนไก่ในมือ เรื่องนี้ง่ายมาก คัมภีร์ที่อยู่ชั้นบน ย่อมสูงกว่า คัมภีร์ที่อยู่ชั้นล่าง เป็นธรรมดา หลิวซิงเอ่ยตอบทันควัน เจ้าไม่ช่วยข้าเถียง ก็ไม่ต้องมากวนประสาท หลีกไป ฟาถูว่ากล่าว ด้วยเสียงเกรี้ยวกราด หลิวซิงพลันขมวดคิ้ว ข้าพูดผิดตรงไหน หรือท่านอาจารย์จะแย้งว่า ชั้นล่างสูงกว่าชั้นบน หลิวซิงตั้งคำถามโต้กลับไป ฟาถูพลันนิ่งงัน จริงสิ ตอนที่ข้าเข้ามา ทำไมไม่เห็นพวกเจ้า รีบบอกมา พวกเจ้าไปหลบซ่อน ซุ่มดูข้าเพราะเหตุใด ฟาถูพลันเอ่ยถาม เมื่อนึกขึ้นได้ เพราะพวกเราต้องการดูว่า หนังสือ จะอ่านท่านอาจารย์ว่าอย่างไร ติงเซินเป็นคนหันมาตอบ ที่แท้พวกเจ้า ก็คิดใช้พระธรรมในคัมภีร์ มาสอบระดับภูมิธรรมของข้า ฟาถูเปรยขึ้น ทำให้พวกติงเซินผิดคาด ความจริงพวกเจ้าก็รู้อยู่แล้ว การเปรียบเทียบมีแต่ในจินตา ธรรมใดก็ตามที่เป็นสัจจา จะไม่มีการให้คุณค่าใดๆ จึงไร้สูงต่ำ ไม่มีการเทียบเคียง ฟาถูเอ่ยต่อ หากท่านอาจารย์ กล่าวเช่นนี้ คัมภีร์แห่งสัจจาธรรมเหล่านี้ ก็ล้วนไร้ค่าทั้งสิ้นหมิงซินโต้ไป พอดีเข้าทางฟาถู เขารีบช่วยยืนยัน เจ้ากล่าวถูกต้องแล้ว คัมภีร์ไร้ค่าเช่นนี้ จึงไม่ควรเก็บไว้อีก สมควรนำไปทำเชื้อไฟ ให้ความอบอุ่นยามเหน็บหนาว ไม่ได้ แม้จะไร้ค่า ในสายตาท่าน แต่สำหรับข้า คัมภีร์เหล่านี้ ล้วนเป็นพระธรรม สุดวิเศษทั้งสิ้นหมิงซินโวยวายต่อ ฟาถูก็โวยกลับ ข้าเป็นเจ้าอาวาส ทุกสิ่งในอารามนี้ จึงล้วนเป็นของข้า แต่ข้าเป็นผู้ดูแลหอคัมภีร์ มีหน้าที่ปกป้อง พระธรรมทั้งหมดนี้ด้วยชีวิตหมิงซินก็โต้กลับ อย่างไม่ยอมลดละ เห็นทีพวกเรา คงต้องทำอะไรบ้างแล้ว ติงเซินกระซิบบอก หลิวซิงก็เดินเข้าไปหา แล้วใช้ไม้ขนไก่ในมือ ปัดกวาดร่างคนทั้งสอง นี่เจ้ากำลังทำอะไร ฟาทูหันเอ่ยถาม กึ่งงงกึ่งไม่พอใจ ก็ปัดกวาดความผูกพัน ให้พวกท่านไง หลิวซิงเอ่ยตอบ เจ้าไม่ต้องมาปัดให้ข้า เพราะข้าไม่มีความผูกพัน ไม่เห็นหรือ ข้ากำลังจะเอา คัมภีร์พวกนี้ไปเผา ฟาถูร้องบอก แม้ท่านอาจารย์ จะไม่ผูกพัน กับม้วนคัมภีร์ แต่ยังติดยึดกับอาราม หากหมิงซิน เผาอารามท่านบ้าง จะว่าอย่างไร ติงเซินสอบถามไป เมื่อให้ค่ากับสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมมีค่า เมื่อให้ความสำคัญ กับความฝัน ฝันนั้น ย่อมดำเนินต่อไป จึงไม่รู้ว่า เมื่อไรพวกท่าน จะตื่นขึ้นมาสักที หลิวซิงเปรยขึ้น ดึงให้ฟาถูหันมาเอ่ยถาม เจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าข้ายังไม่ตื่น หรือว่าเจ้าตื่นแล้ว ถ้าท่านอาจารย์ มั่นใจว่าตื่นแล้ว ข้าขอถามว่า ท่านตื่นขึ้นในจินตา หรือสัจจา หลิวซิงเอ่ยถามต่อ นั่นต้องดูว่าการตื่นในจินตา กับสัจจาที่เจ้าว่านั้น ต่างกันอย่างไร ฟาถูก็ย้อนด้วยคำถามบ้าง ผู้ตื่นในจินตา แม้จะเริ่มรู้ตัว แต่ยังไม่พ้นจากความฝัน ส่วนผู้ที่ตื่นในสัจจา จะตื่นตัวอย่างแท้จริง หลุดพ้นจากความฝันทั้งหลาย จึงสรุปได้ว่า ผู้ตื่นในจินตา จะเข้าถึงสัจจา และผู้ที่ตื่นในสัจจา จะเข้าถึงสามัญ ไม่ทราบว่าท่านอาจารย์ ยังหลงเหลือ ความฝันอีกหรือไม่ หลิวซิงเอ่ยตอบ ฝันกับไม่ฝัน ต่างกันอย่างไร ในเมื่อสิ่งที่ไม่มีอยู่แต่เดิม จะสำคัญมั่นหมายหรือไม่ ก็ล้วนไม่มี ฟาถูโต้กลับ ด้วยธรรมสัจจะอันลึกซึ้ง เมื่อจินตาคือฝัน และสัจจาคือไม่ฝัน ทั้งสองจึงไม่แตกต่าง ในมุมมองของสามัญ เพราะสามัญเป็นการตื่นขึ้น ในสัจจาอย่างแท้จริง จึงสิ้นสุดทั้งการฝัน และไม่ฝัน หลิวซิงเอ่ยตอบหมิงซินยังยืนนิ่ง คล้ายจะตามไม่ค่อยทัน ขณะที่ติงเซินเริ่มเข้าใจ ด้วยเหตุนี้ เมื่อบรรลุสัจธรรม ขั้นสูงสุด อริยชนทั้งสาม จึงล้วนสาบสูญ เพราะจิตตื่นเต็มที่แล้ว ความฝัน จึงย่อมอันตรธานหายไป ติงเซิน กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วยคนหมิงซินพลันตัดสินใจเอ่ยถาม พวกท่านพูดคุยอะไรกัน ทำไมข้าฟังไม่รู้เรื่อง ข้าท่องจำคัมภีร์ ได้ครบถ้วนหมดแล้ว ไม่พบว่า สิ่งที่พวกท่านกล่าว อยู่ในธรรมหมวดใด เจ้าไม่ต้องคิด ให้ปวดหัวไป สิ่งที่พวกเราคุยกัน ไม่มีบันทึก อยู่ในคัมภีร์เล่มใด แต่มันจารึกอยู่ ภายในจิตโดยตรง ฟาถูค่อยหันมาบอก จะเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องยาก ต้องตัดตัวยากก่อน เพราะเมื่อตัวยากตาย ตัวง่ายก็เกิดไม่ได้ หลิวซินกล่าว เป็นปริศนาธรรมอีก ตัวยากตัวง่ายอะไรกัน ข้าไม่เห็นรู้เรื่องหมิงซิงยิ่งงุนงง ตัดตัวยากคือนาม หรือความโยงใยผูกพัน เมื่อสิ้นนาม รูปย่อมเกิดไม่ได้ เมื่อเจ้ายังมีความยึดถือ ความรู้ในคัมภีร์ ย่อมต้องสะสมคัมภีร์ต่อไป ไม่สิ้นสุด ดังนั้นหากประสงค์จะเข้าใจความรู้ที่อยู่นอกเหนือคัมภีร์ จึงต้องปล่อยวางความรู้ ที่ทรงจำไว้ทั้งหมดก่อน ติงเซินบอกกล่าว จะได้ยังไง กว่าข้าจะท่องจำได้แทบแย่ และที่ข้าทรงจำไว้ทั้งหมด ก็ล้วนเป็นหลักธรรม สำคัญทั้งสิ้นหมิงซินโต้แย้ง ข้าไม่น่าตั้งฉายาเจ้า ว่าใจกระจ่างเลย ฟาถูเริ่มบ่นพึมพำ ในเมื่อท่านอาจารย์ เป็นคนตั้งฉายาให้หมิงซิน ย่อมเป็นหน้าที่ของท่าน ที่จะทำให้ใจเขากระจ่าง ตามนามที่ได้รับ ติงเซินบอกกล่าวแกมบังคับ ฟาถูฟังแล้วได้แต่ขมวดคิ้ว ก่อนจะย้อนถามไป นี่มันกลายเป็นความผิดข้า ตั้งแต่เมื่อใดกัน ข้าแค่ขี้เกียจ เดินไปเบิกไม้ฟืน กับเจ้าหลิวซิง ก็เลยแวะมายืมฟืน จากเจ้าหมิงซิน ก็เท่านั้น และเมื่อไม่เจอใคร ก็เลยคิดขโมยคัมภีร์ ไปเผาแทนไม้ฟืนใช่หรือไม่หมิงซินคาดคั้น เจ้าจะบ้าหรือ คัมภีร์พวกนี้ ล้วนเป็นเพียงม้วนไม้ไผ่เก่าๆเผาไม่นานก็มอดไม่หมด จะใช้แทนฟืนได้อย่างไร คัมภีร์ทั้งหมดที่ข้าจะเผา แท้จริงอยู่ในใจของเจ้าต่างหาก ฟาถูโต้แย้งไป ทำเอาหมิงซินนิ่งงัน คัมภีร์ในใจข้าหมิงซินเปรยขึ้นลอยๆท่านอาจารย์กล่าวถูกต้องแล้ว ด้วยปริชาญาณของท่าน มีหรือจะไม่รู้ว่า พวกเราหลบซ่อนอยู่ สิ่งที่ท่านอาจารย์กระทำ ก็เพื่อช่วยชำระล้าง จิตใจของเจ้า ให้ใสกระจ่าง สมดังฉายานาม ติงเซินเข้ามาช่วยสนับสนุน ข้าเข้าใจแล้ว ที่แท้ข้าหลงแบกคัมภีร์ และหลักธรรมพระสูตรไว้ในใจ แม้จะหนักอึ้งเพียงใด แต่เพราะความรู้สึกว่า ธรรมเหล่านี้มีความสำคัญ จึงไม่อาจละทิ้งไปได้ ตอนนี้จิตใจข้า โปร่งเบาขึ้นมาก ดูเหมือนท่านอาจารย์ ได้เผาคัมภีร์ในใจข้า จนหมดสิ้นแล้ว ต้องขอบคุณ ท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงหมิงซินกล่าว ฟาถูแย้มยิ้มก่อนเอ่ยตอบ ไม่เป็นไร ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นหน้าที่ ของอาจารย์ที่ดีเช่นข้า เมื่อเจ้าเข้าใจแล้ว ข้าก็หมดภาระไปอีกเรื่อง เห็นทีต้องกลับกุฏิ ของข้าเสียที ข้าก็จะกลับไปเอาไม้ฟืน มาให้ท่านอาจารย์เอง ต้องขอตัว หลิวซิงอาสาขึ้น แต่หมิงซิน พลันก้าวเข้ามาขวางประตูไว้ เจ้ายังมีเรื่องอะไรอีก ฟาถูเอ่ยถามไปหมิงซินจึงเดินเข้าไป ล้วงหยิบคัมภีร์จากแขนเสื้อ ของศิษย์อาจารย์ทั้งสอง นี่เจ้ารู้ได้ยังไง หรือว่าเจ้าสามารถ บรรลุธรรมวิเศษ จนได้ญาณทิพย์แล้ว หลิวซิงทำเป็นเบิกตากว้าง ขณะสอบถาม แม้ข้าจะหมดสิ้น คัมภีร์ในใจแล้ว แต่คัมภีร์ภายนอก ข้ายังจดจำ ได้ครบทุกเล่ม แค่มองปราดเดียวก็รู้ว่า คัมภีร์ทั้งหมด ยังอยู่ครบหรือเปล่า หากพวกท่าน อยากเผาคัมภีร์จริงๆเรื่องนี้ไม่ยากหมิงซินเอ่ยตอบ แล้วหันไปเปิดประตูตู้ ก่อนดึงปึกคัมภีร์ และม้วนไม้ไผ่เก่าๆออกมาส่งให้ พระสูตรเหล่านี้ ข้าคัดลอกไว้หมดแล้ว กำลังจะเอาไปทิ้งพอดี ขอฝากท่านอาจารย์ และท่านหลิวซิง ผู้ทรงธรรมด้วยหมิงซินกล่าว ตกลง นี่ใครเป็นอาจารย์ ใครเป็นศิษย์กันแน่ ฟาทูหันมาถามหลิวซิง ขณะเดินตามกันออกไป สักพักหนึ่ง หลิวซิงค่อยหันกลับไปมอง ไม่รู้ว่า แผนปลุกใจกระจ่างของเรา ได้ผลหรือไม่ เรื่องนี้ คงต้องขึ้นกับ ญาณรู้ของติงเซินหมิงซิน เป็นบัณฑิตคงแก่เรียน มีความทรงจำเป็นเลิศ หากเขาเข้าใจ หลักธรรมเหล่านั้นได้ ย่อมเป็นประโยชน์ ต่อการสืบทอดคำสอน ฟาทูหันมาเอ่ยตอบ คิดช่วยหนอนหนังสือ อย่างหมิงซิน คงมีเพียงทางเดียว คือหาทางปลดปล่อยเขา ออกจากดักแด้ ให้กลายเป็นผีเสื้อแสนสวย ที่โบยบินอย่างเสรี หลิวซิงเสริมตาม แต่อย่างน้อยพวกเรา ก็ทำให้เจ้าหมิงซิน ยอมทิ้ง ของชำรุดเก่าแก่พวกนี้ได้ ในที่สุด ฟาถูเปรยขึ้น แล้วสองศิษย์อาจารย์ ก็พากันหัวเราะอย่างครื้นเครง ขณะรีบเร่งฝีเท้าตรงไปยัง ที่พักของฟาถู เพราะท่ามกลาง ลานหิมะกว้างเช่นนี้ อากาศย่อมหนาวเย็นยิ่ง